ดร.ก้องศักดิ์ครับมันเป็นไฟล์บังคับของกสทช.ตามกฎ must have ใช่ไหมครับว่าการกีฬาต้องซื้อลิขสิทธิ์มาถ่ายทอดสดให้ดูฟรีแล้วก็ฟรีทุกแพลตฟอร์มด้วยผมเข้าใจถูกต้องนะฮะ
คืออย่างนี้ครับ กฎ must have เนี่ยก็จะบังคับใช้นะครับแต่ในกรณีที่มีการถ่ายทอดนะครับหมายความว่า
กรณีที่มีการถ่ายทอด
ถ้าไม่มีการถ่ายทอดคือไม่มีการซื้อสิทธิ์นะครับก็ไม่ได้มีการกระทำผิดในกฎ
อืม
must have หรือว่า must carry แต่อย่างใด
อ๋อครับ
อ๋อ
นะครับแต่ว่า
ครับ
ถ้าเราไม่ถ่ายทอดอืม
ครับครับ
ครับครับ
ไม่ใช่ไฟล์บังคับว่าต้องซื้อมาถ่ายทอดแต่ถ้าซื้อมาถ่ายทอดต้องฟรีถูกไหมฮะ
เออ
ใช่ใช่ถูกต้องครับ
อ๋อ
แต่ไม่ซื้อมาถ่ายทอดก็ได้ไม่ผิดอะไรถูกไหมคะเพราะไม่มีใครถ่ายทอดเลยถูกไหมคะ
ใช่ ครับครับถูกต้องครับเพราะว่าถ้ามันเป็น
อืม อืม
ราคาที่ไม่เหมาะสมนะครับแล้วก็ไม่สมเหตุสมผลนะครับและไม่มีใครซื้อจริงๆ
ครับ ครับ ครับ
นะครับอันนี้ก็ไม่ได้มีการกระทำผิดในกฎต่างๆนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามในหลักการนะครับกฎ
ค่ะ
must have เป็นกฎที่ส่งเสริมนะครับอยากที่จะให้มีการถ่ายทอด
ครับ
นะแล้วก็เจตนาถ้าถ่ายทอดแล้วเนี่ยก็อยากที่จะให้มีการถ่ายทอดครบ ครบทุกแพลตฟอร์มนะครับแล้วก็มีการกระจายไปสู่คนที่
อืม
ครับ
อาจจะด้อยโอกาสต่างๆด้วยนะครับอันนี้ก็
ครับ
ค่ะ
เป็นกฎที่เป็นเจตนาดีนะครับ
อืม
แต่เมื่อมีการบังคับใช้จริงแล้วนะครับมันก็อาจจะเป็นอุปสรรคนะครับในการที่จะหาคนที่จะเข้ามาลงทุนนะครับเพราะว่ากลไกตลาดต่างๆเนี่ยก็ต้องเข้าใจนะครับว่าถ้าเอกชนเข้ามาแล้วเนี่ย
อืม โอเค ครับ
ก็ย่อมที่จะต้องหากำไรนะครับเพื่อที่ความ
ครับ
ความคุ้มทุนต่างๆด้วย
ครับ ครับดูไปดูมานะถ้าไปเจอกฎ must have อย่างนี้นะดร.ก้องศักดิ์มันมีทางเดียวก็คือมันก็ต้องควักภาษีแหละ จากกระเป๋ากสทช.จากกระเป๋าการกีฬาจากกระเป๋าใครก็แล้วแต่
ครับ
อืม
มันก็คือภาษีควักยี่สิบแปดล้านไปซื้อลิขสิทธิ์จากทางเขมรเขาถูกต้องไหมฮะมัน
ครับ ครับ
อืม
เป็นทางเลือกเดียว
ถ้าเป็นภาครัฐเนี่ยนะครับก็เราก็ต้องระมัดระวังครับครับว่าว่าการใช้เงินต่างๆนะครับก็ต้องคุ้มค่านะครับเพราะว่าการใช้เงินภาษีประชาชนนะครับก็ไม่ใช่เรื่องที่เราจะ
ทางเลือกเดียว อืม ห้า ห้า
ไปใช้จ่ายได้โดยสุรุ่ยสุร่ายนะครับเพราะ
ห้า ครับ
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องคำนึงถึงหลายๆด้านนะครับความคุ้มต่างๆเปรียบเทียบนะครับว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเราเคยจ่ายในระดับไหนอย่างไรนะครับและในภาวะปัจจุบันนี้
ครับ ครับ ครับ
ราคาที่เหมาะสมมันอยู่ที่ไหนครับ
ครับ
ที่ผ่านมาเราจ่ายเท่าไหร่คะที่เคยจ่ายสูงสุดเท่าไหร่คะ
ก็ ก็ต้องต้องยอมรับนะครับว่าระบบนี้เนี่ยเป็นระบบแบบใหม่เลยนะครับที่เจ้าภาพเนี่ยได้ใช้เอเจนต์นะครับเป็นตัวแทนในการที่ไปเจรจากับประเทศต่างๆในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยจะเป็นค่าธรรมเนียมเพียงเล็กน้อยนะครับ
ครับ อืม
อ๋อ
แต่
ครับ
เราจ่ายค่าธรรมเนียม
ถ้าย้อนไปก็อาจจะเป็นหลักห้าพัน ห้าพันเหรียญหมื่นเหรียญนะครับอันนี้ก็เป็นความที่ต้องการเจตนารมณ์ของมนตรีซีเกมนะครับให้มีการเผยแพร่นะครับมีการส่งเสริมในเรื่องของการถ่ายทอดให้ประชาชนในประเทศอาเซียนเนี่ยได้ดูกีฬานะครับที่
อืม โอ โอเค โอเค
อืม
เป็นของอาเซียน
ครับ
นะอันนี้ก็เลยเป็นเป็นหลักการใหม่เลยนะครับเพราะในอดีตเนี่ยค่าใช้จ่ายส่วนใหญ่เนี่ยก็อยู่ในเรื่องของ
ครับ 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 ครับ
production เรื่องของค่าใช้จ่ายในการถ่ายทอด
โอเค ครับ
นะแต่ธรรมเนียมเนี่ยเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ
ครับ
อืม
ครับฟังไปฟังมาคล้ายกับว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะ เข้าใจว่าทางเขมรเขาใช้วิธีขายสิทธิ์ถ่ายทอดสดให้กับบริษัทเอเย่นแล้วให้บริษัทเอเย่นไปขายต่อดังนั้นจึงเจอ
ครับ ครับ
rate มหาโหดอันนี้ผมเข้าใจถูกต้องนะฮะ
เจอไปแปดแสนเหรียญ
ก็ก็ก็ทำนองนั้นนะครับ
โอเค
อืม
แล้วก็อาจจะมีการประเมินกันจากหลายๆฝ่ายนะครับแล้วก็
ครับ
ทางเขมรเองก็คงคิดว่าเอ๊ะมูลค่าจริงๆในการถ่ายทอดเนี่ยมันอาจจะสูงกว่าที่ที่เคยทำกันในอดีตนะครับก็
อ๋อครับ
อืม
อย่างที่ผมเรียนว่า
ครับ ครับ
ก็คงจะมีนักวิชาการมีนักเศรษฐศาสตร์ต่างๆเนี่ยคิดว่าราคาเนี่ยมันควรจะเป็นราคานั้นราคานี้ครับ
โอเค ครับ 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 ครับครับสูงสุดที่เราเคยจ่ายเท่าไหร่ฮะลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดซีเกมนะฮะ
ก็ที่ผ่านมาเนี่ยครับมันก็จะประมาณหมื่นเหรียญนะครับแต่อยู่ใน
หนึ่งหมื่นเหรียญแต่รอบนี้
เท่านั้น
ครับครับ
แปดแสนเหรียญอืม
ครับ
อืมหมื่นเหรียญกระโดดมาเป็นแปดแสนเหรียญโอ
อืม
ครับค่าใช้จ่ายเบ็ดเสร็จจริงๆนะครับเราก็อยู่เป็นหลักหลักเป็นแสนเหรียญนะครับเพราะว่ารวมค่าใช้จ่ายต่างๆในการถ่ายทอดนะครับแต่อันนี้เนี่ยยังไม่ได้รวมเลย
เค ใช่ ใช่
ยังไม่รวมถ่ายทอด
เป็นค่าสิทธิ์อย่างเดียวครับ
แปดแสนเหรียญยังไม่ได้รวมค่าใช้จ่ายในการถ่ายทอดสัญญาณเลยนะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ถูกต้องครับ
อืม
ไปไปมามานี่มันจะทะลุล้านเหรียญเอา ทำเป็นเล่น
เออ
ก็
ไปนะ
คือเราเราก็ต้องต้องระมัดระวังนะครับก็เป็นเหตุผลนะครับที่เราต้องทำความเห็นไปว่าตอนนี้เราคิดว่าราคาที่เสนอมาเนี่ยยังไม่ใช่ราคาที่เหมาะสมหรือว่ายอมรับได้ครับ
อืม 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 โอเค
ที่ที่ดูในเบื้องต้นและอยู่ในวงการตรงนี้ตัวเลขที่เหมาะสมเนี่ยถ้าไม่ใช่แปดแสนเหรียญเนี่ยแล้วเหมาะสมและรับได้น่าจะอยู่ที่สักเท่าไหร่นะเบื้องต้นคะ
คือเราก็ตั้งใจที่จะสื่อสารไปนะครับว่าถ้าราคาเนี่ยไม่ได้เกินกว่าในอดีตที่ผ่านมามากนักนะครับหมายความว่าถ้าคิดตามเรื่องของภาวะเศรษฐกิจเรื่องของการขยายตัวตลาดต่างๆเรื่องของเงินเฟ้อแล้วเนี่ยนะครับอยู่ในราคาที่อาจจะเพิ่มขึ้นบ้างเล็กน้อยนะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับอันนี้เราก็คงพอยอมรับได้ครับ
โอเคโอเค
อืมสักหมื่นกว่าอืม
ได้ได้ข่าวว่าเขาขาย
แต่ว่าก็ตอนนี้
ครับ
มันมันคงเป็นไปได้ยากมากนะ
โอเค
ค่ะ
ครับแล้วก็ต้องยอมรับความจริงว่าถ้าเราไปคาดหวังว่าจะถ่ายทอดในราคาเดิมเนี่ยคงจะเป็น
เออ
คงไม่ได้
โอเคโอ
ไปได้
เรามี
เค
นะครับเราก็ต้องดูประเทศอื่นด้วยนะครับ
มีดูไหมเรามีตัวเลขอ้างอิงไหมคนอื่นเขาจ่ายกันเท่าไหร่หรือเขาตัวเลขเขาสนนราคาเขาอยู่ที่เท่าไหร่คะ
อันนี้เป็นเป็นสิ่งที่เราจะหาข้อมูลที่แท้จริงได้ค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าแต่ละประเทศเนี่ยก็ระมัดระวังนะครับแล้วก็หลายประเทศก็ยังอยู่ในภาวะแบบประเทศไทย
อ๋อครับ
นะครับก็คือดูดูเพื่อนบ้านเหมือนกันนะครับว่าบางคนก็ดูเหมือนกันว่าไทยจะเอายังไงนะครับซึ่งก็ผมก็ทราบว่าหลายประเทศเนี่ยก็จะมีการทำ
อาการเดียวกัน
ทำหนังสือหรือทำความเห็นนะครับสื่อสารไปยังประเทศเจ้าภาพนะครับว่าขอให้ครั้งนี้เนี่ย ลดราคาลงมาหน่อย นะครับเพื่อที่จะให้มีการถ่ายทอดกันได้มากขึ้นครับ
ค่ะ ค่ะท่านผู้ว่าเช็คเรตติ้งในของ Facebook เจาะลึกนะตอนนี้กระแสมาเยอะมากเลยบอกว่าไม่ดูไม่ซื้อไม่จ่ายค่ะ <laughs> อันนี้เช็คนี่เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะไม่ดูไม่ซื้อไม่จ่ายค่ะ
คืออย่างนี้ครับ เราเราเราเข้าใจความรู้สึกนะครับของพี่น้องประชาชนนะครับว่าเหมือนกับเอ๊ะเขมรหรือว่ากัมพูชาจะเอาเปรียบเราหรือเปล่าหรืออะไรอย่าง
อืม
ใช่
เงี้ยนะครับแต่ว่า
อืม
เราคงต้องพิจารณาในหลายด้านด้วยนะครับเพราะว่าในด้านของการพัฒนากีฬาเรื่องของการให้กำลังใจการเชียร์การชมนักกีฬานะครับซึ่งนักกีฬาไทยหลายร้อยชีวิตนะครับที่จะเข้าร่วมแข่งขัน
อืม อืม ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็มีส่วนในเรื่องของการพัฒนากีฬาเพราะฉะนั้นประโยชน์ในการถ่ายทอดนะครับในแง่ของการสร้างกระแสกีฬาในแง่ของการให้กำลังใจนักกีฬาไทยนะ
ค่ะ
ครับ
ครับที่ฝึกซ้อมกันมาเป็นเวลาหลายปีนะอันนี้ก็มีประโยชน์มีความจำเป็นครับ
โอเค
ค่ะ
ครับ
ถ้าสุดท้ายแล้วไม่ได้ซื้อหรือมันแพงเกินจนรับไม่ไหวจะมีผลกระทบอะไรแรงๆไหมคะ
ก็ผลกระทบในเรื่องของกระแสกีฬานะครับเรื่องของการพัฒนากีฬาอันนี้มีแน่นอนนะครับเพราะว่า
อืมเราห่วงตรงนี้อืม ค่ะ
เราก็อยากที่จะให้พี่น้องคนไทยเนี่ยได้เห็นฝีมือนักกีฬาไทยนะครับแล้วก็ซีเกมเนี่ยก็เป็นเรียกว่าเป็นบันไดนะครับในการที่เราจะต่อยอดพัฒนานักกีฬาไปสู่
โอเค
ระดับเอเชียระดับระดับโลกด้วย
โอเค
อ่ะ
นะครับ
โอเคครับครับได้หารือในเบื้องต้นกับกสทช ทางฝั่งกสทชมีอากัปกิริยาอย่างไรครับและครั้งนี้เขาพร้อมที่จะควักเงินจากกองทุนอะไรก็แล้วแต่มาสมทบมาช่วยไหม
ครับ คือ ก็ยังยังไม่เห็นสัญญาณนะครับในการที่จะพร้อมในการที่จะควักเงินอะไรต่างๆนะครับแต่ผมก็ได้เคยได้เน้นหลายครั้งนะครับว่ากฎ
ยังไม่มีสัญญาณ อืม
must have must carry นะครับอาจจะต้องมีการทบทวนนะครับเรื่องของการความเหมาะสมอะไรต่างๆแต่ก็ปัจจุบันก็ยังไม่ได้มีการทบทวนอะไร
อืม อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังยืนยันนะครับว่าเราก็จะต้องอยู่ภายใต้กฎแบบนี้
ค่ะ
โอเค
นะครับผมยก
ค่ะ
โอเค
ตัวอย่างนะครับว่ากัมพูชาเนี่ยได้เสนอเนี่ยมาสามแพ็กเกจ
ครับ
นะแพ็กเกจใหญ่สุดก็คือการถ่ายทอดครบทุกแพลตฟอร์ม
สามแพ็กเกจ
ครับ
แพ็กเกจที่สองก็คือถ่ายทอดเฉพาะฟรีทีวีแพ็กเกจที่สามก็ถ่ายทอดเฉพาะ
ครับ
ไอ พี ที วี หรือว่า โอ ที แล้วก็ โอ ที ที นะ
ครับ
อืม
แต่เราก็ต้องยอมรับว่าด้วยกฎของ
เราติดกฎ
must have เนี่
ไม่ได้
ยเราไม่สามารถที่จะเลือกแพ็กเกจเล็กได้
ค่ะ
ครับ
นะครับเพราะว่าเราจะต้องเลือกอันที่ถ่ายทอดได้ครบทุกแพลตฟอร์มก็คือแพ็กเกจใหญ่
อ๋อนี่ก็คือปัญหา
นะอันนี้ก็เป็นปัญหาอย่างหนึ่ง
ปัญหาไงเพราะมีกฎ must have ไงก็ต้องถ่ายทุกแพลตฟอร์ม
มันทำให้แพงมันทำให้แพงด้วย
ใช่เราก็ไม่สามารถที่จะไปเลือกแพ็กเกจเล็กตามที่ทางทาง
อืม
agent ได้เสนอมาได้ครับ
ค่ะกสทชมีสิทธิ์ไม่ให้เงินเราได้ไหม
ก็ก็ก็มีสิทธิ์ก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่เป็นกฎหมายจะต้องบังคับนะครับว่าเขาจะต้องเข้ามาในการช่วยเหลือในการอุดหนุนนะครับเพื่อที่จะให้มีการถ่ายทอดนะครับ
อ๋อ อืมอืม
ค่ะ
ก็ก็คือก็เป็นปัญหาหลักเลยก็คือเราก็ยังไม่สามารถที่จะหลุดพ้นสิ่งที่เป็นข้อจำกัดต่างๆได้ครับ
สุดท้าย โอเค โอเค
ค่ะอืม
แต่สุดท้ายเลยนะฮะ โดยนโยบายนะฮะที่ดร.ก้องศักดิ์ได้รับมา ต้องถ่ายทอดไหมหรือในสุดถ้าคุยเรื่องตัวเลขกับเขมรไม่รู้เรื่อง
ก็
ไม่ถ่ายเลย
เลิก หรือหรือหรืออย่างไรโดยนโยบายออก
เดี๋ยวให้ประชาชน
ตอน
มาอย่างไร
ไปดูฟรีเอา
นี้ต้องต้องยอมรับนะครับว่าเราเราได้รับมอบหมายมาจากคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยนะครับในในการที่จะดำเนินการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการถ่ายทอด
ห้า
ค่ะ
ตอนนี้เราก็ทำต้องทำความเห็นไปตรงๆที่คณะกรรมการโอลิมปิกเช่นเดียวกันนะครับว่า
ครับ
ในระดับราคาแบบนี้เนี่ยไม่ใช่ราคาที่เรายอมรับได้นะครับเราก็ต้องสะท้อนไปแล้วก็คณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยก็จะต้องมีการประสานไปที่กัมพูชานะครับในการที่จะตัดสินใจต่างๆครับ
ครับ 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 ครับ
ค่ะต้องขีดเส้นมีคำตอบสุดท้ายเมื่อไหร่คะการซื้อลิขสิทธิ์ในครั้งนี้
เราเราทำเร็วที่สุดนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราก็ได้สื่อสารนะครับกับทางคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็กำลังช่วยกันคิดหาวิธีการหาทางออกที่เหมาะสมที่สุดครับ
ไม่ซื้อไม่ซื้อ อ่ะ
โอเคเอาละครับกราบขอบพระคุณมากครับดร.ก้อง
รอรุ้น
ครับครับยินดี
ศักดิ์ครับ
ขอบพระคุณนะคะ
ครับขอบพระคุณมากครับครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
ท่านผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยนะคะดร.ก้องศักดิ์ยอดมณี